ผู้ชมครับเพื่อนๆครับ อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ Gundam G Eternal นะครับ ต่อจาก คลิปที่แล้วเลยคลิปที่แล้ว จำได้ว่ามันจบตรง อีเวนต์ นะฮะ เราเข้าไปลุยอีเวนต์ อีเวนต์นี่น่าจะเป็น hard ด่านสุดท้ายนะครับ นะฮะแต่ว่า เวลาหมดซะก่อน อ่ะ อันนี้แอดไปอัปเกรด ทีมของเรามาเรียบร้อยแล้ว ลองเข้าไปลุยเลยว่าอีเวนต์ด่านสุดท้ายเนี่ยนะครับ แอดลุยมาแล้วได้พลังรวม 72,000 นะครับ 72,000 เนี่ยที่คู่ต่อสู้ 65,000 เราลองดูซิว่า เราจะดันไหวไหม เราสูงกว่านิดหน่อยนะครับ นิดหน่อย เอาละ ลองดูนะครับ ลุยกันเลย ลุยกันเลยครับกับด่านสุดท้ายนะครับของอีเวนต์ Gundam Seed Ashtray เอาละครับ Unexpected อะไรเนี่ย Engagement Hard 3 เอาละครับ Hard 3 แล้วนะครับ Destroy on Enemy เอาละ ลองดูนะครับ ว่าเราจะผ่านด่าน Hard 3 ไปได้ไหม ถ้าผ่านไปได้เท่ากับเราปิดดีลอีเวนต์ Gundam Seed Ashtray ได้นะครับ ถ้ายังไม่ได้ก็ต้องกลับไปพัฒนาทีมของเราอีกทีหนึ่งแล้วก็กลับมา แก้มือใหม่นะครับ มีนัดล้างตากันเกิดขึ้น ดูซิว่าเราจะ ไปรอดไหม นะครับ เนี่ยครับ ของเรา unit ของเรานี่มี2ทีมนะครับ เป็นทีมของ Gundam Seed ด้วย1ทีมนะ เป็นทีมตามซีรีส์นะครับ แล้วก็เป็นทีม Free Squad อีก1ทีมของเราเองนะครับ ซึ่ง Free Squad ก็นำทีมด้วย gundam Bone นะครับ นำทีมด้วย gundam Bone แล้วก็ gundam จีคูแล้วก็อะไรอีกอ่ะ จำไม่ได้แล้วอ่ะ5 gundam อะครับ เอาละฮะ จะไหวไหม เป็นการต่อสู้ในอวกาศนะครับ อยู่ใกล้ๆ น่าจะใกล้ๆพวก แอสเทอรอยด์ใช่ไหม พวก ดาวเคราะห์น้อยอะไรประมาณนั้นนะครับ ลองดูนะฮะ เอาละ จะไหวไหม หาสุดท้ายด้วยนะครับ ตอนนี้ทีมอะไรจีคูนะครับจีคูของเรา เฮ้ย อ๋อ ขึ้นมาแล้วนะครับ gundam unit 2 HP 7,400 ลดมาเหลือ 6,800 นะครับ 68,000 นะครับ แล้วก็ turn A 45,000 ไข่ใกล้หมดเนี่ย เฮ้ย ของเรามีเดสหรอ ถ้ามีเดสเราก็จะไม่ได้3ดาวนะสิ ยานแม่เรา support ได้ไหม เฮ้ย ชนะแล้ว กำลังระแวงอยู่ว่าเราจะไปไม่รอด เอาละครับ ก็ผ่านด่านไปด้วยสกอร์ 11,000 นะครับ เอาละฮะลองดูซิว่าเราจะได้ 3 ดาวไหมอ่ะ นี่นะฮะอันนี้คือทีมของเรานะครับ ทีมอันนี้เป็นทีม free squad นะครับ แล้วก็ ซีนอน เนี่ย ยานแม่ซีนอนเนี่ยเราอัพไม่ทันนะครับ อัพไม่ทันได้แค่นี้เองอ้าวโอเค เราไปดูซิว่า เราได้เท่าไหร่อ่ะเฮ้ยเราได้อัตลันซาร่ามาเหรอ ใช่ไหมอ่ะ ดูซิ ไม่ใช่นะครับ ลอนโดจีน่าซาฮากุนะครับ เอาละครับ เป็น นักบินสายโจมตีนะครับ เอาละ นะฮะได้เพชรมาอีก 50 เมตรนะฮะ50 เมตร แล้วก็ item ในการ up level ไม่ได้เลยนะฮะไม่เป็นไร โอเค เราไปดูสิครับว่าเราผ่านได้ 3 ดาวไหม จะผ่าน 3 ดาวไหม ไอ้ได้ 3 ดาวด้วยนะครับ ได้ 3 ดาวด้วยเมื่อได้ 3 ดาวแล้วเนี่ย เรายังมีสิทธิ์ที่จะ skip อีก 2 ครั้งนะครับ skip เลย นี่เพื่อเอา item ไปพัฒนายานนะครับ ไปพัฒนายาน hard 2เรายังไม่ได้ skip เลย เอา 3 เลย เพื่อ save เวลานะครับ เพื่อ save เวลา เอาละฮะ ได้มาแล้วนะฮะ item สำหรับการอัปเกรดนะครับ hard 1เอาละอีก 3 รอบนะครับ อีก 3 รอบ skip รวดเดียวเลย ปั๊บเอาละได้มาแล้วนะครับ เรียบร้อย เรา skip หมดแล้วนะครับ สิทธิ์ของเรานะครับ สิทธิ์ของเราสำหรับ วันนี้นะครับอันนี้ skip แล้วใช่ไหม เฮ้ย อันนี้ skip ไม่จำกัดเหรอ เฮ้ย เราลืมไปอ่ะ เออ เฮ้ย AP จะหมดแล้ว เหลือ 60 ครั้งแล้ว เอาละครับ นี่ นะฮะ เรียบร้อย อ้าว พอนะเราผ่านแล้วนะครับสำหรับอีเวนต์นะฮะ เรียบร้อยแล้ว อีเวนต์เราผ่าน 100%แล้ว เหลือต่อไปก็คือ Boss Battle นะฮะ แล้วก็ Medal Supplier นี่นะครับ ส่วน Develop Diagram นี่ก็ยังไม่เรียบร้อย เดี๋ยวค่อยมาจัดการทีหลังครับ เราลองดู mission นี่คืออะไรเอ่ย
これからも一緒に頑張りましょう。
อ๋อ mission เราก็ถือว่าผ่านด้วยนะครับ เคลมรางวัลไปเลย นี่เป็น mission ของอีเวนต์นี้นะครับ เรียบร้อยหมดแล้ว ทีนี้เวลาที่ยังเหลืออยู่ แอดจะพาคุณผู้ชมไปลุยนี่เลยครับ เป็น stage แอดอันนี้ผ่านแล้วนะครับ เออแอสเทนี่ผ่านแล้ว นี่เราจะไปดู stage นี้เลย main stage นะ main stage เนี่ย ที่ gundam ภาคแรกนะครับ gundam ภาคแรกอ่ะ เราก็อยู่ที่ hard 3เหมือนกันนะฮะ hard 3เหมือนกันนะครับ พลัง 75,000นะครับพลัง 75,000ลองดูที่ว่าของเราได้เท่าไหร่ พอจะดันไหวไหม มันจะได้โอ้เราได้แสนกว่านะครับลุยเลยอย่างนี้ ไม่ต้องกักกันแล้วนะครับไม่ต้องกักกันแล้ว เพื่อจะได้ปิดดีล gundam ปฐมบทนะครับ นี่ gundam ภาคแรกจะได้ปิดดีลเลยนะครับ เอาแล้วนะครับ เอาแล้วครับสักครู่สักครู่ เอาสักครู่ นะ คิดว่าน่าจะปิดดีลได้ง่ายๆเพราะว่าพลังของเราเนี่ยอัพมา 110,000นะครับ กับค่าคู่ต่อสู้แค่ 75,000เนี่ย เราคิดว่าน่าจะสบายนะน่าจะสบาย แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ ในการสู้รบนะครับ นี่ สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะครับ เพราะฉะนั้นเรายังไม่แน่ใจได้ว่า 100% นะว่ามันจะผ่านออกมาในลักษณะไหน อาจจะผ่านแล้วไม่ถึง3ดาวก็ได้ นะลองดูครับ ลองดูผลการต่อสู้ หลังจากที่เราวางแผนมานานแสนนานว่าไปโน่นเฮ้ย ตัวนี้ gundam ตัวนี้อะไรอะเรด gundam นี่ว่า เรด gundam เอาละครับ เอาละครับเราจะปิดดีลได้อย่างสวยหรูหรือไม่ หรือจะปิดดีลได้แต่กระท่อนกระแท่น ลองดูนะครับ ถ้า จบแบบไม่สวยเราคงต้องพัฒนาทีมของเราเพิ่มเติมแล้วก็ นัดล้างตากลับมาแก้มือใหม่อีกรอบหนึ่ง เอาละครับ ลุยแล้วลุยแล้ว ลุยกันแล้วลุยกันแล้ว อันนี้แอดเร่งความเร็วสูงสุดแล้วนะครับ เพื่อให้เวลามันกระชับนะฮะ เอาแล้วเอาแล้วถึงไหนแล้วใกล้แล้ว ใกล้จะถึงบอสหรือยัง ใกล้จะถึงบอสด่านสุดท้ายหรือยัง เฮ้ยเอาแล้ว support มาแล้วนะครับ ยานแม่ support มาแล้ว เอาละครับใกล้แล้วใกล้แล้ว ตัวนี้คือยานอะไรเอ่ยจำชื่อไม่ได้เลยเยอะมากเลย เกี่ยวกับ unit ของ gundam เนี่ยนะครับ แล้วก็ ซีรีส์ของ gundam เนี่ยเป็นจักรวาลจริงๆเป็นจักรวาลที่อะไร GUC เลยอ่ะ ไม่ใช่ MCU อ่ะ GCU นะฮะ เอาละครับ ยังไม่หมดเยอะมากนะครับนี่เฉพาะด่านนี้ด่านเดียวนะเนี่ย เอาละครับ เอาแล้ว เอ้ยหุ่นตัวนี้มันคล้ายๆคล้ายๆกรุ๊ปอะแต่ไม่แน่ใจนะครับ ไม่แน่ใจจะใช่กรุ๊ปหรือเปล่า เอาแล้วนะฮะ ลุยเข้าไปเลย gundam Attack Burst Mode แล้วเมื่อกี้ใครใช้ Burst Mode gundam A ครับ Turn A ครับ Turn A จัดการเรียบร้อยไหม ตอนนี้เข้าไปดูยานแม่แล้ว เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับ ปิดดีลไหม ปิดดีลไหม ยังไม่หมดอีก โอ้โหเยอะเยอะจริง นะนี่ขนาดภาคปฐมบทนะครับเนี่ย อ้าวเรียบร้อยนะครับ ดูผลซิว่าผลจากการวางแผนของเราเนี่ย แผนของเราใช้ได้ไหม แต่ว่าดูแล้วแผนน่าจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะว่าสามารถทำแต้ม New Record ได้แค่ 9981 นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเราต้องได้มากกว่า 10,000 นะฮะ แล้วครับ ลองไปดูซิว่า ผลจากการวางแผนของเราได้กี่ดาว ได้กี่ดาวนะครับ จะผ่าน 3 ดาวไหม ป๊าบ เฮ้ย ไม่ได้ 4 ดาว เห็นไหมต้องมาแก้มือแล้วครับ ด่าน hard 2ก็เหมือนกันนะครับ นี่ ยังไม่ได้ 4 ดาว ส่วน hard 3เนี่ย ได้แค่ 2 ดาวเท่านั้นเอง ต้องกลับมาแก้มือแล้วครับ เอาไว้ แอดจะมาแก้มือหลังไมค์กันแล้วกันนะครับ ทีนี้มันยังมีด่านต่อไปอีกที่แอดรอคิวให้คุณผู้ชม ไปชมพร้อมลุยพร้อมๆกันเลยนะครับ นั่นก็คือ ซีรีส์ Z Gundam นะครับ Z Gundam A New Translation ก็คือด่านบอสด่าน 15 นะครับ อันนี้เป็นด่านปกติแต่เป็นด่านบอส ไปลุยกันเลย ดูซิว่าเราจะดันไปได้ไหมนะครับ อ้าว ปรากฏว่าหุ่นรบของภาคเซต้าเรามีไม่ครบนะครับ เรามีไม่ครบ เราไม่มีหุ่นของเซต้าให้นะครับ เนี่ย auto เราก็ไม่ขึ้นนะครับ auto เราไม่ขึ้นเนี่ย เอาละครับ ทีนี้เราก็จะได้แต่ทีมของ Free Squad ลองดูซิว่า จะดันได้ไหม ลองดูนะครับจะดันได้ไหม ข้ามบทสรุปไปเข้าที่ฉาก battle เลยนะครับ เข้าที่ฉาก battle mode มาแล้ว นะฮะ ลองดูแล้วครับว่าเราจะผ่าน ด่านบอสภาคปกติของเซต้า gundam ได้ไหม ทั้งที่ตัวละครเราขาดไป2นะฮะ ขาดไป2ในภาคเซต้า เท่ากับว่าเราต่อให้2นะครับ ดูที่จะไหวไหม เอาแล้วครับ รู้แล้วครับตัวนี้คือ gundam อะไรเอ่ยเอาแล้วครับ เอ้ยอันนี้ gundam อ๋อ gundam จีคูครับ จีคู กลุ่มข้างใกล้ๆจีคูก็ตามมาด้วย gundam โบนะ gundam เทิร์นเอ โอ้เทิร์นเอนี่ยิงลำแสง beam ได้ไกลนะครับ เฮ้ย เทิร์นเอจัดการได้2นะครับ เฮ้ยยังหา gundam โบนไม่เจออยู่ไหน อันนี้เป็นจีคู gundam เทิร์นเอ เทิร์นเอนี่จัดไปได้หลายหน่วยนะครับเนี่ยเก็บไปได้หลายหน่วยอันนี้เป็นจีคูอ๋ออยู่ตรงนี้กระจุกตรงนี้เอง4เรียบร้อย เอาละยังอยู่อีกหลายนะครับยังอยู่อีกหลายตัว เอาละครับ เอาแล้วการรบกำลังลุ้นกันสนุกสนานอยู่ที่ เขตอวกาศนะครับ นะอยู่ในบริเวณ สถานีลอยฟ้านะครับสถานีอวกาศ สถานีอวกาศนี้น่าจะถูกทิ้งร้างมานานแล้วดูท่ามันจะโทรมๆนะ เนี่ยมันจะโทรมๆเนี่ย เอาละครับ เก็บได้หมดไหมเรียบร้อยนะครับจะผ่าน3ดาวไหมต้องลุ้นแล้วครับ ถ้าผ่าน3ดาวก็ไม่ต้องงัดล้างตาแต่ว่าทำคะแนนได้สวยนะฮะเพราะสามารถที่จะเปิด high score ได้ที่ 13,000เอาละ ก็ถือว่าผ่านไปได้นะครับทั้งที่ตัวละครเราย่อนไป2นะ เอาละครับ เรียบร้อยเราก็ได้ตัวละคร นักบินใหม่มา1นะครับนักบินใหม่มา1เอาละฮะไอเทมพร้อมเรียบร้อยขอดูซิว่าได้3ดาวไหม แอดจะผ่าน บทสรุปไปนะฮะ ปั๊บเรียบร้อย3ดาวไหม3ดาวไหมโหลดเร็วหน่อย ได้3ดาวครับผ่านด่านบอส3ดาวไปเรียบร้อยนี่ครับซีรีส์เคลียร์ใช่ไหมฮะ เฮ้ยซีรีส์เคลียร์ เฮ้ย ได้1,000 เม็ดเลยเหรอ มันคืออะไร Tap to next คืออะไรครับ เฮ้ยมี hard อ้าว มี hard มานะครับเดี๋ยวแอดไปจัดการหลังไมค์นะครับมี hard มาในขณะเดียวกัน เราก็เปิดซีรีส์ใหม่นะครับ ภาค เซต้า gundam นะครับ ภาคไอดับเบิลเซต้านะครับนี่ ภาคดับเบิลเซต้าแล้วก็ gundam วิงด้วย เปิดมาอีก2นะครับเปิดมาอีก2โอเคครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ